บ้านที่อบอุ่นอยู่ไหน โอกาสสุดท้าย เพชรที่รอการเจียระไน สายเลือดแชมป์ในราคาที่เลือกได้ คุณกำลังมองหาเพื่อนแท้ เพื่อนที่จะมาเติมเต็มชีวิตชีวาให้กับครอบครัวอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าใช่ นี่คือโอกาสทองที่อาจไม่มีมาบ่อยๆ เราขอเสนอ น้องหมาตัวเมีย เกรดเลี้ยงในบ้านที่คุณภาพล้นแก้ว น่ารัก สดใส ฉลาด แววตาเต็มไปด้วยความหวัง ที่พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคุณ ทำไมเธอถึงพิเศษ เพราะเธอมี story ครับ น้องคนนี้ไม่ได้เกิดจากฟาร์มเราโดยตรง
และเพศเมีย
แต่เธอคือผลผลิตแห่งความประทับใจครับ เธอเกิดจากลูกค้าที่รักและชื่นชมสุนัขจาก Dogs Wonderland House ของเรา จนตัดสินใจนำสุนัขของเขากลับมาต่อยอดสายเลือดกับพ่อพันธุ์ชั้นยอดของเราอีกครั้ง นี่คือการส่งต่อความตั้งใจดีๆ ที่เราอยากแบ่งปันครับ และนี่คือความพิเศษสุดที่ต้องย้ำ แม้ว่าน้องจะเป็นเกรดเลี้ยงในบ้าน และไม่ได้ห้อยป้ายลูกแชมป์ประเทศไทย
และเพศเมีย
แต่เรากล้าพูดเต็มปากว่า ในตัวของน้องมีสายเลือดแชมป์ประเทศไทยเข้มข้น ไหลเวียนอยู่ทุกลมหายใจ เพื่อเป็นการการันตีคุณภาพ พ่อและแม่ของน้องมีใบเพชรดีกรีเต็มใบ full pedigree ทั้งคู่ครับ และเพื่อให้โอกาสนี้เป็นของครอบครัวที่รักจริงที่สุด เราจึงมีสองทางเลือกที่ชัดเจนให้ครับ ทางเลือกที่ หนึ่ง ราคา หมื่นห้าพัน บาทสำหรับเกรดเลี้ยงในบ้าน ในราคาสุดพิเศษนี้จะไม่ได้รับใบเพชรดีกรีของน้องหมานะครับ แต่เพื่อความสบายใจและเป็นเครื่องยืนยัน เรายินดีถ่ายเอกสารใบเพชรดีกรีของพ่อและแม่ ให้คุณเก็บไว้ดูได้เลยว่า น้องมีที่มาที่ไป และสายเลือดที่ดีจริง ๆ นี่คือราคาสำหรับคนที่ต้องการเพื่อนแท้คุณภาพดีไว้ข้างกายครับ ทางเลือกที่ สอง หมายเหตุ ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทสำหรับท่านที่มองการไกล ต้องการรับใบเพชรดีกรีตัวจริงของน้องไปเลย เพื่อเก็บไว้เป็นเกียรติประวัติ หรืออาจจะต่อยอดในอนาคต เราก็มีราคานี้รองรับให้ครับ เราไม่ได้แค่ขาย แต่เรากำลังตามหาครับ เรากำลังตามหาบ้านที่ใช่ บ้านที่มองเห็นคุณค่าที่แท้จริงในตัวน้อง บ้านที่รักจริง และมีหัวใจที่พร้อมจะดูแลกันไปตลอดชีวิต เราอยากแบ่งปันประสบการณ์สุดพิเศษนี้ให้กับครอบครัวที่พร้อมจริง ๆ ครอบครัวที่จะมาร่วมสร้างตำนานบทใหม่ และเติบโตไปด้วยกันกับน้องหมาตัวนี้ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณคือคนที่ใช่ ถ้าหัวใจคุณบอกว่านี่แหละคือสมาชิกใหม่ที่คุณรอคอย ติดต่อเรามาด่วนครับ โอกาสแบบนี้รอเจ้าของตัวจริงไม่นานครับ